มาชิกพิธานบอลเต็งประจำวันที่ 15 เดือนมกราคม 2569 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวในนั้นนะครับก่อนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่มไลน์สแควร์ add ไลน์มาที่ @TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำหน้าด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาอื่นๆให้สมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่เน้นศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตี 2:45 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับจะระหว่างทีมโคโมกับเอซีมิลานนะครับ เจ้าบ้านอันดับที่ 6 19 นัด 34 แต้ม ทีมอันดับที่ 2 19 นัด 40 แต้ม ผลงานเจอกันเกมนัดล่าสุดโคโมบุกไปแพ้1-2 มาดูผลงานฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านโคโมครับเสมอทีมโบโลญญาไป 1-1 ส่วนเอซีมิลานเสมอทีมฟิออเรนติน่าไป1-1 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านโคโมลงสนามเกมลีกไป 19 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 3 4 นัดล่าสุดในเกมลีกไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ 3 เสมอ 1 ส่วนเอซีมิลานก็ลงสนามเกมลีกไป 19 นัดเช่นกันชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ไป 1 นะครับ 4 นัดล่าสุดในเกมลีกก็ไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ 2 เสมอ 2 เจอกันในรวมมองผลงานด้านหลังไปแน่นอนครับเอซีมิลานดูดีกว่า ราคามาที่ทีมเยือนเอซีมิลานต่อในราคาปป และนะครับผลงานตามฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าเจ้าบ้านโคโมผลงานค่อนข้างจะดี4 นัดล่าสุดในเกมลีกไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน แต่มองว่าบอลคู่นี้ถึงแม้จะโคโมจะได้เปรียบเตะในบ้าน แต่ด้วยศักยภาพทีมตัวผู้เล่นเอซีมิลานดูดีกว่า ประกอบกับผลงานที่เจอกัน 5 เกมล่าสุดเอซีมิลานเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องติดต่อกัน มองและเป็นทรงบอลแพ้ทางเอซีมิลาน ชนะได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มั่นใจบอลต่อกับต่อเอซีมิลานในราคาปอปอมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พอจะมาที่กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ